สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 19 นะครับผม สำหรับวันที่ 19 แอดมินให้อยู่ที่ 7 กับ 8 นะครับผม สำหรับ 8 นะครับผมมา 68 ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม สำหรับ 7 สายวิ่งสายรูดมา 07 ในรอบพิเศษนะครับผม และก็ 77 ในรอบปกติ 22 นะครับผมสำหรับสายเบิ้ลในรอบเฉพาะกิจนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 20 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินจะอยู่ที่ 5 กับ 7 นะครับผม 5 จะมี 51 52 53 54 และก็ 56 สำหรับ 7 นะครับผม 7 มี 71 73 74 76 และก็ 78 สำหรับตัวกันนะครับผม 14 นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 11 44 55 66 และก็ 88 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 251 854 371 และก็ 176 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ